ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับวงน้องก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับเนาะที่พี่คิดว่าทุกคนน่าจะรอคอยนะครับวงน้องเพราะว่ามีคนขอกันมาเยอะมากนะครับเนาะก็คือพี่ครับพี่ครับขอท่าทางหน่อยครับพี่แจกท่าทางหน่อยครับอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเยอะแยะมากมายบางคนก็บอกว่าแจกท่าทางหัวใจหน่อยครับแจกท่าทางยื่นกุหลาบหน่อยครับเนาะแจกท่าทางปักธงหน่อยครับอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีทุกคลิปเลยนะครับเนาะวันนี้ก็เลยแบบว่าวันว่างๆพอดีนะครับวงน้องก็คือพี่ก็ไปหาโค้ดจนได้นะครับเนาะแล้วก็ได้ซื้อโค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะก็คือพูดง่ายๆนะครับวงน้องก็คือแบบว่าวันนี้พี่จะมีการแจกท่าทางนะครับเนาะในคลิปนี้หรือว่าแจกโค้ดท่าทางในคลิปนี้เลยนะครับเนาะส่วนกติกาก็มีอยู่ว่านะครับวงน้องก็คือกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปหน้าเฟซตัวเองได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับวงน้องมีคนดูเยอะนะครับเนาะพี่จะมาแจกอีกนะครับเนาะแต่คลิปนี้พี่จะมาแจกสองโค้ดนะครับวงน้องก็คือโค้ดแรกนะครับเนาะเป็นโค้ดท่าทางปักธงนะครับวงน้องแล้วก็โค้ดที่สองนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของโค้ดท่าทางปล่อยหัวใจออกไปนะครับวงน้องอ่ะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะแจกตรงไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็ดูในคลิปดีๆนะครับวงน้องจะมีทางด้านของโค้ดนะครับเนาะขึ้นมาตามคลิปนะครับวงน้องแต่จะเป็นตัวจางมากนะครับเนาะก็พูดง่ายๆนะครับเนาะถ้าใครตามไม่ดีหรือว่าก็คลิปพี่ไปดูนะครับก็ถือว่าพลาดไปเลยนะครับวงน้องอ่ะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้โค้ดก็อยากก็คลิปนะครับวงน้องแล้วก็จะมีอีกหนึ่งโค้ดพิเศษนะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะไม่บอกเลยนะครับเนาะว่าจุดจุดไหนอะไรยังไงนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะเซอร์ไพรส์แล้วกันนะครับเนาะว่าจะอยู่จุดไหนอะไรยังไงนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของโค้ดพิเศษนะครับเนาะก็เท่ากับว่าวันนี้พี่จะแจกถึงสามโค้ดนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะโค้ดแรกพี่จะแจกเป็นทางด้านของท่าทางปักธงนะครับเนาะหรือว่ากล่องท่าทางปักธงตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะจะมีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องในกล่องด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีถาวรทุกกล่องเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางปักธงเด็ดแบบนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็คือเมื่อเราสุ่มจะได้แบบนี้นะครับเนาะถ้าไม่ได้ถาวรจะได้เป็นวันแบบนี้นะครับวงน้องก็คือไม่มีเกลือแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากได้นะครับเนาะก็คือในคลิปนี้มีแจกแน่นอนนะครับเนาะดูดีๆแล้วกันนะครับวงน้องโค้ดแรกจะเป็นทางด้านของโค้ดท่าทางปักธงตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ให้ตามคลิปแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องคลิปนี้แจกถึงสามโค้ดเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของโค้ดท่าทางปักธงตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าหนึ่งโค้ดที่พี่จะแจกนะครับเนาะจะมีสิบกล่องนะครับวงน้องก็ไปสุ่มกันเองได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสามารถสุ่มได้แบบนี้เลยนะครับเนาะก็มีเกลือบ้างแล้วก็มีได้ท่าทางปักธงบ้างนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะถ้าใคร ที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องอ่ะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะถ้าใครที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องในส่วนของโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องจะแจกแน่นอนนะครับเนาะในคลิปนี้ดูให้ดีๆนะครับวงน้องโค้ดตัวแรกก็เป็นทางด้านของโค้ดท่าทางปักธงตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีท่าทางปักธงถาวรด้วยนะครับเนาะพี่ก็เปิดให้ดูแบบนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่ายังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะแจกวันนี้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเข้ามาดูไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็โค้ดที่สองจะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็มีทางด้านของโค้ดนั่งบัลลังก์แล้วก็โค้ดท่าทางเอหลอกตัวนี้นะครับเนาะสำหรับโค้ดที่สองนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกให้ละกันนะครับวงน้องก็คือพี่มาเปิดดูอย่างนี้ให้ละครับเนาะก็คือแบบว่าเปิดให้ดูแบบนี้แต่ละโค้ดนะครับเนาะว่าแต่ละโค้ดก็คือแบบว่าไม่มีเกลือแน่นอนนะครับเนาะก็คือรีวิวจากตัวจริงแบบนี้เลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คืออันนี้จะเป็นทางด้านของโค้ดที่สองนะครับเนาะก็ดูดีๆจะขึ้นตามคลิปนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นโค้ดแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าพี่เปิดมานะครับวงน้องก็คือพี่ก็ลุ้นไปด้วยนะครับเนาะแล้วก็บอกในคลิปไปด้วยนะครับเนาะตอนนี้พี่ก็เปิดอยู่นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือทั้งเปิดแล้วก็ลุ้นไปด้วยนะครับเนาะแล้วก็บอกน้องๆไปด้วยนะครับวงน้องเออก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นโค้ดท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าทุกกล่องจะมีถาวรนะครับวงน้องเออก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโค้ดนะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะแจกให้นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่มีเกลือแน่นอนนะครับวงน้องก็คือถ้าไม่ได้ถาวรจะได้เป็นวันนะครับเนาะก็เท่ากับว่าเราได้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสองโค้ดแล้วนะครับเนาะที่พี่จะแจกนะครับวงน้องแล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งโค้ดนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนอยากได้แน่นอนนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของกล่องท่าทางปล่อยหัวใจออกมาแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็ดอกกุหลาบตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีคนขอมาเยอะมากนะครับวงน้องเดียววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกแล้วกันนะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดตัวนี้จะเป็นโค้ดพิเศษเลยนะครับเนาะเพราะว่ามีคนขอมาเยอะมากนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้ครับวงน้องก็คือพี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ท่าทางหัวใจอยากได้ท่าทางกุหลาบนะครับวงน้องก็สามารถเข้าไปเอาในใต้คอมเมนต์ได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ละกันนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าใส่ได้โค้ดละหนึ่งคนเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องใครที่แบบว่าใครเร็วใครได้ละกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าก็เห็นใจพี่ด้วยละกันนะครับวงน้องเพราะว่าแต่ละโค้ดพี่ไปทำมานะครับเนาะก็โค้ดละห้าร้อยบาทเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากได้นะครับวงน้องก็คือเดี๋ยวพี่มาแจกแบบนี้ให้เรื่อยๆละกันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโค้ดนะครับที่แบบว่าเป็นโค้ดพิเศษนะครับเนาะก็จะไม่ได้อยู่ในคลิปนะครับวงน้องแต่จะอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับเนาะก็บอกนะครับวงน้องว่าพี่มีเซอร์ไพรส์นะครับเนาะก็จะประมาณเรื่อยๆนะครับวงน้องก็คือจะอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับเนาะก็รีบลงไปเอาได้เลยนะครับวงน้องตอนนี้นะครับเนาะก็ถือว่าแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะใครก็สามารถใส่ได้นะครับวงน้องแต่จะมีสิทธิ์ได้หนึ่งคนเท่านั้นนะครับเนาะก็ใครเร็วใครได้ละกันนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็คือ มีท่าทางปล่อยหัวใจออกไปแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าพี่แจกจริงๆนะครับเนาะเพราะว่าบางคนต้องมาพูดนะครับเนาะว่าพี่เติมมาแล้วหรือเปล่าถึงเอามาแจกนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ไม่ได้เติมนะครับวงน้องก็คือพี่เติมส่วนหนึ่งนะครับวงน้องแล้วก็เอามาแจกอีกส่วนหนึ่งนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเพราะว่าแต่ละโค้ดพี่ทำมานะครับเนาะก็คือพี่ทำมาเป็นสิบ สิบโค้ดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่ไม่ได้เติมนะครับเนาะก็สามารถเอาไปใส่กันได้นะครับเนาะก็ใครเร็วใครได้นะครับวงน้องพี่ไม่ทำแบบนั้นแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าช่องพี่ก็เป็นช่อง YouTube ใหญ่นะครับเนาะก็คือไม่ทำแบบนั้นแน่นอนนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะไม่โกงแน่นอนนะครับวงน้องก็สามารถไปเติมกันได้แจกให้ฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะไหนๆก็แบบว่ามาแจกแล้วนะครับเนาะก็รายงานกิจกรรมสักนิดนึงก่อนละกันนะครับวงน้องก็คือกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นสัตว์เลี้ยงปลาฉลามตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรม top up นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็คือจะอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับเนาะก็ไม่เกินสัปดาห์นี้แน่นอนนะครับวงน้องแล้วก็ยังจะมีทางด้านของท่าทางเยอะแยะนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็คือยังจะมีทางด้านของกองท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็ของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็คืออันนี้ไม่ใช่จะว่าจะแจกนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะจะแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องทางเกมจะแจกให้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะแจกให้ฟรีๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าทางเกมแจกให้ก็มีเกลือแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็มีกล่องท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าทางเกมจะแจกให้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ได้เร็วๆนี้นะครับวงน้องแต่พี่ได้มารีวิวก่อนนะครับเนาะก็พี่ได้กล่องตัวนี้มาก่อนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องมารู้นะครับเนาะจะได้ถาวรหรือเปล่านะครับวงน้องโอ้โหได้ถาวรนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้ถาวรมาด้วยนะครับเนาะก็เท่ากับว่านะครับวงน้องก็คือกล่องตัวนี้นะครับเนาะไม่เกลือนะครับวงน้องก็คือทางเกมจะแจกให้แบบนี้เลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องถ้าถามว่าแจกในเซิร์ฟไหนอะไรยังไงนะครับวงน้องก็คือจะแจกในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเซิร์ฟนอกก็แจกเซิร์ฟไทยก็แจกนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรม Rampage นะครับเนาะที่แบบว่าจะมาแจกกล่องท่าทางแบบนี้ด้วยนะครับวงน้องเออก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของท่าทางฟรีๆนะครับเนาะวันนี้พี่มาแจกให้แล้วนะครับวงน้องก็ดูกันดีๆนะครับเนาะเพราะว่าตอนพี่รีวิวนะครับเนาะหรือว่าเปิดกล่องอยู่นะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ขึ้นโค้ดไปด้วยนะครับเนาะก็ดูให้ดีๆนะครับอีกหนึ่งโค้ดนะครับจะอยู่ใต้คอมเมนต์หรือว่าอยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้นะครับวงน้องก็ฝากลงไปเอากันด้วยละกันนะครับเนาะมีสามโค้ดเลยนะครับวงน้องแต่ละโค้ดนะครับเนาะก็มีแต่โค้ดท่าทางทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็หนึ่งโค้ดสามารถใส่ได้หนึ่งคนเท่านั้นนะครับเนาะแต่ไม่สิทธิ์ใส่ได้ทุกคนนะครับวงน้องแต่คนที่ได้นะครับเนาะจะมีได้หนึ่งคนเท่านั้นนะครับวงน้องหรือว่าใครเร็วใครได้เองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ท่าทางนะครับเนาะวันนี้มาแจกให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะอยากได้อะไรอีกเดี๋ยวพี่จะมา แจกให้อีกแล้วกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องก็คือใครที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย